เดี๋ยวกูถ่ายคลิปไปส่งนะทดสอบ การ์ดจออ่ะ อ๋อไม่สิสวัสดีครับนี่คือการทดสอบการ์ดจอรุ่น Asus EA 5450เอ้ยเดี๋ยวใช่หรือเปล่าวะEA 5450อ่ะมาต่อมา อย่างแรกเลยที่เราจะทำกันนะครับ ไม่ค่อยแรงนะ ถึงแม้จะไม่ใช่ NVIDIA นะ แต่มันก็ไม่ค่อยแหลกนี่ เว้ย ดรอปของดีไม่แหลก เอาชนะความแหลกของ TNT ได้แล้ว โอเค กราฟิกที่ผมตั้งไว้ก็นี่ครับ แสงนวลเปิดก็ได้ ไฟฟ้าก็อาจจะแหลกนิดหน่อยครับพอดีผมอัดไว้แบบ full size แต่ไม่ใช่แบบ half size อะไอ้ แฟบอะ เว้ย โอเคจบการรีวิวการ์ดแค่นี้แหละ ราคาไม่แพงมากครับไม่ถึง 2,000 เลยด้วยซ้ำก็ประมาณ 1,850 ถ้าเป็นโอเว่นคอมนะ แต่ไม่รู้ ที่พวกร้านที่เป็นสีชมพูแล้วมาเขียนไว้ว่าโออะไรพวกนี้ ก็จะถูกหน่อย ปรับ ลาก่อนซอมบี้ เจอกันโลกหน้า โอเค ปิดแสงนวลด้วย นี่ไงปิดแสงนวลแล้วก็ปิดไอ้ทำให้มันสว่างขึ้นก็จะไม่ค่อยแรงครับ อู้หู แค่นี้นะครับ